บทที่7 ภรรยา20ตำลึง ในโลกก่อนหน้าและโลกนี้รวมกัน มันเป็นครั้งแรกที่หลินชิงว่านถูกล้อมรอบด้วยฝูงชนเช่นนี้ ราวกับพวกเขากำลังดูการแสดงละครลิง แม้ว่าเธอจะไม่ถูกรบกวน แต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เหตุการณ์นี้จะทำให้เธอหน้าซีด เธอไม่คิดว่าคนค้าทาสดงคนนี้จะทำขนาดนี้ ขายเธอราวกับสัตว์เลี้ยง เธอถูกพาขึ้นรถม้า แล้วมาที่ตลาดแห่งนี้ ถูกลากไปยังพื้นที่โล่งๆ เธอถูกนำเสนอขายโดยตรงให้พ่อค้าแม่ค้าทั้งหลาย เพียงเวลาไม่นานก็เกิดความโกลาหลในตลาด คนเริ่มรุมล้อมเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นคนเหล่านั้นก็เริ่มพูดคุยกันอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่พากันชี้นิ้วมาที่เธอ หลินชิงว่านรู้สึกอายมาก เธออยากจะขุดทั้งตัวของเธอฝังลงไปในพื้นดิน ความละอาย ความอับอาย ความโกรธเคือง ท่วมหัวของเธอแล้วตอนนี้ มีหลายสิ่งที่หลินชิงว่านไม่รู้ว่า การกระทำแบบนี้ไม่ใช่ครั้งแรกของคนท้าทาสดง โดยปกติแล้วนางจะขายเด็กผู้หญิงบางคน ที่ถูกครอบครัวที่ร่ำรวยปฏิเสธ เนื่องจากความบกพร่องทางร่างกายให้กับชาวนาที่ยากไร้ในชนบท ที่ไม่สามารถแต่งเจ้าสาวได้ในราคาสูง พ่อม่ายและชายชราหลายคน ที่ไม่สามารถแต่งงานได้ในภูเขาลัวเซีย ได้ใช้เงินไม่กี่ตำลึงเพื่อหาภรรยาให้ตัวเอง แต่คราวนี้ ราคาของคนค้าทาสดงค่อนข้างสูงมาก
20 ตำลึง สาวสวยราวกับดอกไม้ งดงามราวกับหยกหลอม เพียง20 ตำลึง
ทันทีที่คนค้าทาสดงประกาศข้อเสนอของนาง นางก็รู้สึกเสียใจภายหลัง ภายใน10 ลี้8หมู่บ้านรอบๆภูเขาลัวเซีย ทุกคนล้วนยากจนและเต็มไปด้วยปัญหา พวกเขาจะหาเงิน20ตำลึงมาจากที่ใดเพื่อซื้อภรรยา แต่คำพูดนั้นได้พูดออกไปแล้ว และนางไม่สามารถเรียกคืนคำเหล่านั้นได้ในตอนนี้ คนค้าทาสดงคิดว่าถ้ามีคนออกมาต่อรองราคา นางจะรีบลดลงให้ทันที ชาวบ้านรอบข้างที่มามุงดู พอได้ยิน20ตำลึงก็อ้าปากค้าง ร้องตกใจกันทั่วหน้า คนค้าทาสดง20ตำลึง ราคาขายของเจ้าน่ากลัวเกินไปแล้ว ชายในชนบทที่ดูเหมือนจะรู้จักกับคนค้าทาสดง เป็นอย่างดี พูดแทรกขึ้นมา 20ตำลึง แม้จะขุดดินหาอาหารกินกันจนตายทั้งปี ครอบครัวหนึ่งก็เก็บได้เพียง 2-3 ตำลึงเท่านั้น 20 ตำลึง 20 ตำลึงเป็นเงินอดออมประมาณ10 ปี และมีค่าเท่ากับ2 ไร่ของนาข้าวชั้นหนึ่ง ภายใน10 ลี้ 8 หมู่บ้านนี้ เรียกร้องมากสุดที่เคยต้องการแต่งงาน ก็10 ตำลึงเท่านั้น แม้หญิงสาวคนนี้จะดูบอบบางราวกับดอกไม้ เปล่งประกายราวกับหยก และดูเหมือนเทพธิดาที่ลงมาจากสวงสวรรค์ แต่ครอบครัวชาวนาก็ไม่สามารถจ่ายให้นางได้ เงิน20 ตำลึง เปรียบเสมือนซื้อตุ๊กตาทองคำกลับบ้าน แต่สตรีนางนี้ก็ดูดีจริงๆ ผิวของนางขาวและดูบอบบาง เมื่อถูกแสงส่องลงมาผิวของนางเกือบจะโปร่งใส นางเป็นสาวงามโดยธรรมชาติ โดยรูปร่างที่เล็กกระทัดรัด และดูอ่อนแอราวกับต้นหลิวหันหน้าหาสายลม แม้ดูเขินอาย แต่แน่ล่ะสิ คนไหนจะไม่อายที่ถูกขายเช่นนี้ คนในชนบทไม่มีวัฒนธรรม และไม่รู้จะบรรยายถึงนางยังไง แต่พวกเขารู้สึกว่านางสวย สวยมาก สวยกว่าภรรยาคนที่6ของคนตระกูลไป ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดี ใน10 ลี้ 8 หมู่บ้านว่า เป็นหญิงงามที่สวยราวกับดอกไม้ น่ากลัว เกินไปแล้ว ขายหญิงสาวที่บอบบางราวกับดอกไม้ และเปล่งประกายราวกับหยกในราคา20 ตำลึง น่ากลัวเกินไปแล้ว หญิงชราคนหนึ่งยังคงรู้สึกตกใจไม่หาย คนค้าทาสดงขบขันและเปล่งเสียงออกมาด้วยอารมณ์เย้าหยอ
ไอ้ยา ถ้าหากพวกเจ้าคิดว่าขาดทุน และมันแพงก็ไม่ต้องซื้อ
ผู้คนรอบด้านเริ่มเตือนตัวทันที
สตรีนางนี้ไม่ได้มีปัญหาใช่ไหม
ใช่ใช่ คนค้าทาสดงมีชื่อเสียงในเรื่องความเฉลียวฉลาด นางไม่เคยทำการค้าขาดทุน
หญิงงามคนนี้ถูกลากมาที่นี่เพื่อขาย คนค้าทาสดงไม่ได้ถูกลาเตะหัวมาใช่ไหม
เสียงพูดคุยกันในฝูงชน คนค้าทาสดงมองไม่เห็นคนที่บอกว่านางถูกลาเตะหัว ผู้คนมากมายล้อมรอบอย่างแน่นหนา ทันใดนั้นนางก็รู้สึกโกรธจัด
พวกเจ้าสิถูกลาเตะหัว
เสียงของฝูงชนดังขึ้นอีกครั้ง
ไอ้ยา คนค้าทาสดง เจ้าจะโกรธไปใหญ่ ราคาที่เจ้าตั้งนั้นน่ากลัว เจ้ายังสาปแช่งคนที่ถามคำถามเจ้าอีก
ไม่เคยมีใครเจอของหายากเช่นนี้ ดังนั้นผู้ชายที่มาตลาดจึงรวมตัวกันเพื่อร่วมสนุก คนค้าทาสดงก้าวไปข้างหน้าด้วยความโกรธ ไล่ผู้คนที่เอาแต่ดูเท่านั้นซึ่งไร้ประโยชน์
ถ้าต้องการซื้อก็มา แต่ถ้าเจ้าไม่ต้องการซื้อก็ออกไปให้ไกลจากตรงนี้ เพื่อไม่ให้รบกวนการค้าของข้า จากนั้นนางจึงอธิบายให้ทุกคนฟัง ข้าพูดอีกครั้ง สตรีนางนี้ไม่มีอะไรผิดปกติ และนางไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บด้วย แต่นางทำให้เจ้านายของเขาขุ่นเคือง เลยถูกขายออกไป เจ้านายของนางได้ลงโทษนาง ให้ขายออกให้กับชาวนาในฐานะเมียเท่านั้น และมันถูกสำหรับพวกเจ้าพวกสารเลว โอ้ มันกลับกลายเป็นแบบนี้ ผู้คนรอบข้างถอนหายใจ วิธีการลงโทษของคนสูงศักดิ์นี้แปลกจริงๆ แต่ถึงกระนั้นก็ไม่มีใครรอซื้อ ท้ายที่สุดแล้ว เงิน20ตำลึง ไม่ใช่20เหวิน คนชนบทจน แสนจน หาเงินซื้อเมียแพงแบบนี้ได้อย่างไร ดังนั้นบางคนที่มีงานต้องทำก็แยกย้ายกันไป แต่บางคนที่ไม่มีอะไรทำ พวกเขาต้องการดูว่า ใครจะใช้เงินมากขนาดนี้เพื่อซื้อสตรีนางนี้ อันที่จริงแล้ว คนในชนบทถึงจะไม่มีความรู้และไม่มีวัฒนธรรม แต่พวกเขารู้ว่าสิ่งใดเหมาะสมและสิ่งใดไม่เหมาะกับพวกเขา ตัวอย่างเช่น หญิงสาวที่เหมือนนางฟ้าที่อยู่ตรงหน้า พวกเขา คนในชนบทจะดูแลนางได้อย่างไร นางมีผิวขาวมีรูปร่างที่ดี แถมดูบอบบางและบอบบางราวกับต้นหลิวที่หันหน้าหาสายลม ร่างกายที่บอบบางของนาง ดูเหมือนจะไม่เหมาะกับการทำงาน ครอบครัวหมู่บ้านไหนบ้าง แต่งเมียเข้ามาแล้วไม่ทำงาน แต่หญิงสาวคนนี้ นางคงช่วยงานอะไรในไร่นาไม่ได้ เหนื่อยจากการทำไร่ทำนาแล้ว ยังต้องมาดูแลนางอีกหรือ คนค้าทาสดงตระหนักถึงความคิดของคนเหล่านี้ ดังนั้นนางจึงอดไม่ได้ที่จะรู้สึกกังวลและเสียใจที่เสนอราคาแสนแพงเช่นนี้ ซึ่งทำให้ผู้คนหวาดกลัว ทุกครั้งที่นางทำการค้า นางเพียงแค่ตะโกนบอกราคา และทันทีก็จะมีคนต่อรองราคา แต่นี่ไม่มีสักคนเดียวที่จะออกมา ไม่นาน ผู้คนที่เฝ้าดูความตื่นเต้นก็เริ่มแยกย้ายกันไป และที่เหลือเพียงไม่กี่คน เป็นเพียงผู้ดูเท่านั้น ไม่มีสักคนเดียวที่จะเข้ามาซื้อ คนค้าทาสดงยิ่งกังวลมากขึ้นไปอีก นางหันและเหลือบมองหลินชิงว่าน เผือกร้อนนี้จะตกอยู่ในมือนางหรือเปล่า นางกัดฟันของนางกำลังจะตะโกนลดราคา ปัง ทันใดนั้น วัสดุสีดำถูกทิ้งลงตรงหน้านาง ทำให้เกิดฝุ่นตลบ คนค้าทาสดงตกใจกระโดดหลบด้วยความกลัว หลินชิงว่านที่คอยหลบอยู่แต่หลังนางก็ตกใจเช่นกัน คนค้าทาสดงชำเลืองมองอีกครั้ง ก็สังเกตเห็นว่าเจ้าสีดำที่ตกลงตรงหน้ามันคือหมูป่าตัวใหญ่ เขี้ยวของมันยาวมากและมันก็ตายแล้ว แลกกับนางได้หรือไม่ ชายร่างสูงแข็งแกร่งถามในขณะที่เขาชี้ไปที่หมูป่าและชี้ไปที่หลินชิงว่าน คนค้าทาสดงมองชายคนนี้ ที่ทั้งสูงใหญ่และมีผิวสีแทน ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเขาสวมชุดผ้าฝ้ายเนื้อหยาบสีคราม และมีแผลเป็นกรีดบนใบหน้าของเขาดูน่ากลัวมาก หลินชิงว่านรู้สึกใบหน้าของเธอดำมืดลงทุกทีในขณะที่เธอรับมือกับความอับอายได้ นี่มันเรื่องอะไรกัน ขายเป็นเมียชาวนารับได้โดนลากไปขายที่ตลาดเหมือนสัตว์เลี้ยงก็รับได้แต่ หมูแลกเมียมันคืออะไรโอ้สวรรค์พระเจ้าให้ฟ้าผ่าลงมาที่ร่างของเธอแยกเธอเป็นสองชิ้นเถอะเธอไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้วมันน่าละอายเกินไป เธอไม่เคยรู้สึกอับอายในชีวิตขนาดนี้มาก่อน เงาที่ปกคลุมบดบังแสงแดดอยู่ตรงหน้าเธอ <coughs> กระแอมไปแล้วก็เงียบไปไม่พูดอะไรเป็นเวลานาน ปากของหลินชิงว่านกระตุกเงยหน้าขึ้น และเห็นชายร่างใหญ่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอ เขาสูงมากน่าจะ190หรือมากกว่านั้น เขาดูบึกบึนไหล่หนาผิวเข้ม เขาสวมเสื้อผ้าเนื้อหยาบมองเห็นกล้ามเนื้อที่ดูแข็งแรงชัดเจน ใบหน้าคมเข้มคิ้วหนาจมูกโด่งริมฝีปากหนา มีแผลเป็น จากใบหน้าด้านซ้ายดูเป็นแผลที่มาจากการถูกมีดกรีด ลากผ่านจากมุมตาซ้ายไปถึงสันกราม เพราะแผลเป็นนี้จากใบหน้าที่ดูนิ่งขรึมอยู่แล้วเลยดูดุร้ายขึ้นเล็กน้อย จากมุมมองของเธอในโลกที่แล้วผู้ชายคนนี้มีลักษณะกล้าหาญเด็ดเดี่ยวเต็มไปด้วยความเป็นชาย แต่จากมุมมองของคนในยุคปัจจุบันนี้ จะมองเขาเป็นชายร่างสูงและขี้เหร่เล็กน้อย โอ้ดวงตาของเขามันใหญ่และดูล้ำ ดำลึก ในสายตาของเขาเหมือนจะมีความประหลาดใจความเขินอายความประหม่าเขาดูเขินอายมากกว่าเธอ ทั้งจับดึงชายเสื้อทั้งปากอ้าค้างไม่พูดอะไร เขาใช้เวลานานกว่าจะบีบประโยคพูดออกมาได้ ข้าต้องการแต่งเจ้าเป็นภรรยาข้า ข้าจะดีกับเจ้า คำพูดเหล่านั้นถูกพูดออกมาอย่างรวดเร็วเขาไม่ได้พูดคำว่าซื้อเลยสองประโยคสั้นๆที่เหมือนจะเปล่งออกมาจากความกล้าหาญของชายคนนี้ นี่เขาอายจนหน้าแดงหรือเปล่านะ หลินชิงว่านมองใบหน้าของชายหนุ่มที่ขึ้นรอยแดงด้วยความงุนงง เนื่องจากผิวสีแทนของเขาเธอจึงไม่แน่ใจ พลันเธอก็รู้สึกถึงเสียงหัวใจตัวเองที่เต้นแรงขึ้น เธอไม่รู้ว่าเพราะโดนแดดเป็นเวลานาน หรือว่าคำพูดที่ตรงไปตรงมาของชายคนนี้ ภายในไม่กี่นาที ใบหน้าเธอก็ร้อนขึ้น คนค้าทาสดงพูดอะไรบางอย่างอยู่ข้างๆเธอ แต่เธอไม่สามารถรับรู้อะไรได้เลย อีกครั้งที่เธอมองเข้าไปในดวงตาของชายคนนี้ หลังจากนั้นไม่นาน หลินชิงว่านก็พยักหน้าช้าๆ ในดวงตาคู่นั้น เธอเห็นความจริงจังและความจริงใจ อาจเป็นเพราะเธอถูกดึงมาที่ตลาด และถูกขายเหมือนปศุสัตว์ อาจเป็นเพราะความเขินอายที่ถูกมองจากฝูงชนจำนวนมาก อาจเป็นเพราะว่าเธอต้องยุติเรื่องน่าอายนี้โดยเร็ว หรืออาจจะเป็นเพราะความจริงจังและความจริงใจจากในตาของผู้ชายคนนี้ หรือบางที ปีศาจหรือเทพเจ้ากำลังทำงาน ขณะที่หลินชิงว่านพยักหน้าโดยไม่รู้ตัว ตกลง